รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เก้าโมงแล้ว
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Sky Active เอส ยู วี
นอนน้อยใช่ไหม พักผ่อนน้อยอย่างเมื่อคืนอะดูบอลนะสิเรา บอกให้รีบนอนตื่นมาทำงาน เข้าใจไหม ได้เวลาแล้วค่ะที่ทุกทุกบ้านนะคะจะมีรอยยิ้ม นี้ อย่าเกรงปาก และเสียงหัวเราะ ไปพร้อมๆกันค่ะเพราะว่ามีแอมและหนูนิ่งๆนะคะจะมาสร้างความสนุกสนานไปพร้อมๆกันในรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะรายการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณ ตอนนี้นะคะมีแอมและหนูนิ่งจะพาทุกๆคนไปท่องเที่ยวกันที่เมืองปามโปรนาประเทศสเปนต้องมีวีซ่าเนาะ พร้อมนะพาสปอร์ตล่ะพร้อมมากแต่นิ่งๆยังไม่พร้อมง่วง ไม่เป็นไรมีจูนอะในระหว่างจูนนั้นเราไปเที่ยวพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงเรื่องนอกกรง บินลัดฟ้าพาทุกๆคนไปท่องเที่ยวในต้นตำรับข องเทศกาลที่เป็นที่รู้จัก นั่นก็คือ การวิ่งวัวกระทิงที่เมืองปามโปนาประเทศสเปน โดยเทศกาลนี้จะจัดขึ้นภายในเดือนกรกฎาคมของทุกปี และถือเป็นเทศกาลอันตราย แต่ก็ยังมีการจัดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่อดีต ซึ่งถนนในเมืองปามโปนาจะถูกสร้างสิ่งกีดขวางไว้ เพื่อพี่วัวกระทิงจะได้วิ่งอย่างอิสระ โดยคนที่ร่วมท่องเที่ยวหรือว่าแข่งขัน จะต้องแต่งชุดพื้นเมืองสีขาว ผูกผ้าคลุมเอว และผ้าพันคอสีแดง รอสัญญาณเตรียมวิ่งหนี การไล่ขวิดของวัวกระทิงที่ถูกปล่อยออกมาในถนนนั้น และในแต่ละปีก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายสิบคนได้รับบาดเจ็บในระหว่างการวิ่งวัว ส่วนใหญ่จะก้าวพลาด ถูกวัวเหยียบ หรือถูกกระทิงขวิด แต่ผู้กล้าบ้าพลังเหล่านี้ ก็ไม่ได้มีแค่ชาวเมืองเท่านั้น แต่เป็นนักท่องเที่ยวจากรอบโลก ที่ให้ความสนใจและอยากประลองความกล้าท้าความเสี่ยงกับงานประเพณีนี้โดยเฉพาะ แต่อย่างไรก็ตาม นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็ออกมาประท้วงและไม่เห็นด้วยกับเทศกาลนี้ โดยระบุว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายและทารุณสัตว์มากเกินไป
สำหรับใครที่อยากไป ดื่มด่ำสัมผัสกับเทศกาลที่เร้าใจแบบนี้นะคะ นิ่งๆอยากไปมากอะบอกเลยค่ะว่าเขาจะมีธีมในการร่วมงานนี้นั่นก็คือต้องพกผ้าสีแดงอะไรสักอย่างเหมือนมีเห็นไหมพร้อมนิ่งๆพร้อมมาก แต่ลองคิดดูสิคะถ้าพี่กระทิงอ่ะเขาเจอคอลเลคชันแดงกันขนาดนี้จะขวิดใครก่อน <laughs> โดนขวิดทั้งคู่ ถ้าจะไปจริงๆนะคะ มีกับนิ่งๆขอเปลี่ยนคอลเลคชันนี้ก่อน มันสีพาสเทล soft ๆก็จะไม่อยู่ในเป้าหมายของพี่กระทิง ไม่อยากเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนเหรอ ไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่วิ่งให้ทันนะเธอ
ช่วงคัมภีร์สี่ขา สนับสนุนโดย ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง พี อาร์ เอส Center Same Dog Different Care
ในช่วงคัมภีร์สี่ขาผมหมอเลวินจากโรงพยาบาลสัตว์หมอเลวินจากย่านพระรามสองจะมาให้ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงดูน้องแมวครับ ปกติแมวเป็นสัตว์ที่อ่อนโยนชอบความนุ่มนวลแล้วก็เครียดง่ายนะครับเพราะงั้นเวลาที่เราจะอุ้มจับเขาเนี่ยเราจะจับได้แป๊บเดียวสาเหตุของความเครียดในชีวิตของน้องแมวทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยมัน drop ในการทำงานลงเพราะงั้นเมื่อภูมิคุ้มกันร่างกาย drop เนี่ยการติดเชื้อแทรกซ้อนต่างๆเกิดขึ้นได้หมดเลย โรคที่สุ่มเสี่ยงในการติดน้องแมวนะครับหนึ่งก็คือพยาธิเม็ดเลือดที่มาจากหมัดเพราะงั้นเนี่ย การป้องกันก็คือคอยใช้ยาหยอดควบคุมหมัดเอาไว้สองก็คือโรคหัดแมวและไวรัสในทางเดินหายใจแมวอันนี้ใช้วัคซีนป้องกันได้เริ่มทำที่อายุสองเดือนออกมาก็คือโรคในของเรื่องของการท้องเสียถ่ายเหลว โรคเอดส์แมว มะเร็งเม็ดโลหิตอันนี้เนี่ยถ้าเราเลี้ยงน้องแมวในระบบปิดคืออยู่แต่ในบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโรคต่างๆเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยจะลดลงอย่างมาก สุดท้ายอยากฝากถึงวิธีการสังเกตดูดูพฤติกรรมของน้องแมวของเรา มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าหนึ่งก็คือตาใสแล้วก็ไม่มีขี้ตาไม่มีฝ้าตาไม่ปิดนะครับน้ำลายยืดไหมจมูกมีน้ำมูกไหมมีไอมีจามไหมการหายใจหายใจเนี่ยเขาหายใจเร็วผิดปกติหรือเปล่าแล้วก็การขับถ่ายเขามีอาการนั่งกระบะนานเกินไปหรือเปล่าหรือเบ่งบ่อยหรือเปล่าถ้าพบความผิดปกติเบื้องต้นเหล่านี้ครับ ผู้ปกครองน้องแมวควรพาน้องแมวไปพบสัตวแพทย์ใกล้บ้านทันทีครับเพื่อปรึกษาแล้วก็ตรวจเช็คอาการครับ
อ้ายดีงามพระรามเก้า
ร่วมให้ความรู้โดย
พอจะทำงานแล้วโวยวาย ตอนรอกล้องแล้วนั่งเฉยอยู่ได้ตั้งนานอะไรลูก นิ่งๆนิ่งๆอย่าเห่าเสียงมันก้อง
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Sky Active เอส ยู วี มหกรรมคนรักสุนัขอันดับหนึ่งของเมืองไทย Thailand International Dog Show สองพันสิบหก Impact เมืองทองธานี Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat
พอจะทำงานแล้วโวยวาย ตอนรอกล้องแล้วนั่งเฉยอยู่ได้ตั้งนานอะไรลูก พูดฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเสียงก็ก้อง เอาเป็นว่า ในช่วงที่สองนี้ค่ะมีแอมหนูนิ่งๆและรายการ The Animal ละละค่ะคนได้พักสัตว์เที่ยวช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่มีแอมนะคะแล้วก็หนูนิ่งๆจะมาแนะนำที่พักที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยงนะเออ และสถานที่ที่มีแอมและหนูนิ่งๆค่ะอยากแนะนำในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในห้าของสถานที่พักที่ต้องมาให้ได้ในปี สองพันสิบหก นี้ค่ะ ถ้าคุณไม่มาจะบอกว่า out trend มาก ที่นี่ก็คือ หน้าผารีสอร์ทเขาใหญ่นั่นเองค่ะ ความโดดเด่นของที่นี่ที่ใครมาแล้วก็ต้องรู้สึกสะดุดตามากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเราจะได้ living with art นั่นเองนะคะ ดูแข็งแต่ยังคงมีความสดชื่นและมีศิลปะ มันมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ มันเป็นศิลปะ acting ไม่ต้องเยอะใช่ไหม อากาศสดชื่นมากมากฮ่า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 มีแอมขอแนะนำเลยค่ะ ถ้าใครที่มีเสียงที่ดี และต้องการอยากเข้าสู่วงการ อยากพัฒนาเสียงตัวเอง และมี plan ที่อยากจะประกวด The Star สิบสาม นะคะ มาที่นี่ก่อนค่ะ มาซ้อมร้องเพลงได้ นอกจากจะได้พักแล้วนะคะ ที่นี่ยังขายห้องสตูดิโอนะคะ ที่เราจะได้ยินเสียงก้องกังวานของตัวเอง เลิศได้พัก ได้ซ้อมร้องเพลง และอนาคต The Star สิบสาม ด้วยไอ้ยะแต่อย่าให้มีกับนิ่งๆไม่ได้จริงใครพูดตบปาก ใครเยอะเกินเขาแค่เรียกว่าเลยมานิดหน่อย นิ่งๆปะพร้อมแล้ว นิ่งๆนี่ผ้ามีเขาให้เอามาเล่น โอ๊ย นิ่งๆไม่เอาของมี เดี๋ยวผ้าเป็นรู อยากเล่นผ้ามีมากใช่ไหมเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย ชอบนักไงดมดมให้พอ มีแอมจะทำโทษนิ่งๆให้นางใส่แบบนี้ไว้ทั้งเบรกเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเราค่อยมาถอดผ้าเขียวเนี่ยออกเบรกหน้า ให้นางเอาติดตัวให้สะใจสมใจที่อยากจะเล่นเนี่ยนะเช็คผ้า เอาไปเลย ให้ ทำขาดขนาดนี้ เอาไปเลย ซื้อใหม่ก็ได้ ดู ให้สะใจไปเลยปะ
ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ
ได้ยินสัญญาณขอความช่วยเหลือค่ะ ว่าน้องหมาทานยากและเลือกมาก พูดไปเลยค่ะว่าบอกถูกคนมากๆ เพราะว่ามีแอมจะมาแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีที่ easy มากๆค่ะ และตอนนี้ค่ะมีแอมก็อยู่กับน้องหมาที่มีปัญหาในเรื่องของการทานยาก
ใช่
ยังไงคะ
เลี้ยงหมาเหมือนลูกอะนะครับ เพราะว่าเขาอยู่กับเราตลอด เวลาเราไปไหนเราก็จะเอาเขาไปไปด้วยอะแต่ถ้าเวลาบางทีพี่จะต้องไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะเอาเขาไปได้ก็ต้องฝากเด็กไว้ที่บ้านถ้าฝากไว้กับเด็กเขาจะไม่ค่อยทานนะครับ
อืม แล้วพี่จะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงคะก่อนนั้น
พี่พี่ก็พยายามหาหลายๆอย่างให้เขาลองกินนะครับเผื่อเผื่อที่ว่าเวลาพี่ไม่อยู่อะไรเงี้ยเขาชอบตัวไหนเขาจะได้ทาน
อื ม แล้วตอนนี้เจอแล้วยัง
ยังเลย
ไม่ต้องห่วง วันนี้มีแอมมีวิธีการแก้ที่แสนจะ easy มาให้หนูจ้ะ
แล้วเขาจะกินเหรอ พี่ว่าไม่กินนะ
อุ๊ย ลองลอง เอาวันไหน อุ๊ยเลีย
กินไหม่เอ่ย
โอ้โห
โอ้โหรสอะไรเนี่ย
เฮ้ย อันนี้เป็นรสเชดดาร์ชีสค่ะ บอกเลยว่าน้องหมาเสร็จทุกราย
เสร็จเลย
น้องดูอร่อยมากอ่ะ แค่มีเดลิซิโอจ้ะ
<chuckles> เอายี่ห้อนี้ใช่ไหมลูก
เคี้ยวเสียงดังขนาดนี้นะคะบอกเลย
<chuckles>
คิดว่าเราจะขจัดความยากของการทานของน้องได้ไหมคะพี่ไก่
น่าจะกินง่ายขึ้นนะ
ง่ายนะ
ใช่เพราะว่าปกติปกติก็ไม่ไม่ขนาดเนี้ย
ง่ายแล้วใช่ไหม ค่ะ และนี่ค่ะ คือเคสของน้องหมาทานยากที่มีอันปราบด้วยผลิตภัณฑ์เดลิซิโอที่ผลิตจากเนื้อปลาแซลมอนแท้ ต้องมีติดบ้านไว้ไหมคะพี่ไก่
พี่ก็ต้องซื้อไว้นะเพราะว่าเวลาพี่ไปต่างจังหวัดพี่จะได้ไม่ต้องห่วงเขา
ถ้าลูกๆของคุณค่ะ ประสบปัญหาของการทานยากแบบเคสนี้นะคะ สามารถ inbox มาที่ Facebook Fanpage ของ Delicio ได้เลย แล้วมีแอมจะไปเสิร์ฟ Delicio ให้ลูกๆสิค่ะที่บ้านคุณ แบบนี้ เห็นไหม enjoy มาก
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Sky Active เอส ยู วี Denter Plus มากกว่าขนมที่น้องหมาต้องลอง
โอ้โห เห็นน้ำที่มันกระเซ็นไหมคุณ โอ้ my god และสำหรับในช่วงที่ สาม นี้ค่ะ มีแอมอยู่นิ่ง ๆ และรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ เราจะมาแนะนำร้านอาหารที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยงค่ะโอ้ยเห็นไหมตื่นเต้นมากมีเลี้ยงด้วย <laughs> ให้อภัยกันนะเนาะคือแบบตอนนี้นะคะ ร้านอาหารเนี้ยต้อนรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยนอกจากต้อนรับนิ่งๆแล้ว เขายังเลี้ยงสัตว์ไว้เยอะด้วย <laughs> สัตว์ข้างหน้าของมี เราอาหารทะเลนานาพันธุ์ที่เสียดายมากเลย เราคงจะได้เจอกันแป๊บเดียว เพราะเดี๋ยวอีกสักครู่ เราก็จะลงไปอยู่ในนี้แล้ว <laughs> ว่าแล้วก็ในระหว่างที่คุยเนาะเดี๋ยวสุกช้า ขอวางเลยละกัน <laughs> อายจังเลย และแน่นอนค่ะ สถานที่ที่ยกทะเลกันมาขนาดนี้นะคะ ที่มีแอมจะมาแนะนำในสัปดาห์นี้ เพราะว่าเขาต้อนรับลูกๆสีขานั่นก็คือ Grill Yard อยู่ที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ร้านอาหารปิ้งย่างสไตล์ซีฟู้ดแบบ แบบ food ไม่ธรรมดา food อย่างนี้ <laughs> ไหนๆก็ถือแล้วเนาะขอวางคู่กันเดี๋ยวตัวนั้นจะเหงาอะเนาะ
ร้านเราชื่อว่าร้าน Grill Yard ครับผมแปลมาจาก
ค่ะ
grill คือการปิ้งย่างฮะ
ค่ะ
yard ก็คือเหมือนกับสวนหลังบ้านอะไรแบบนี้
ค่ะ
คือเราอยากจะทำร้านอาหารของเราเนี่ยให้มีบรรยากาศชิลๆสบายๆเหมือนกับเราปิ้งย่างอยู่ในสวนหลังบ้านของตัวเองอะไรเงี้ยครับร้านของเราก็จะเป็นปิ้งย่างซีฟู้ดจำหน่ายเป็นชุดคัดไซส์ก็จะเป็นพรีเมียมตัวใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าราคาราคาก็ย่อมเยาอย่างชุดเล็กเงี้ยฮะก็ทานได้ประมาณสองท่านก็ทานได้แล้วสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่ครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ สองท่านชิวๆ อืมไม่แพงด้วยนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็มีชุดกลางแล้วก็ชุดใหญ่ครับผมอย่างที่นี่ก็จะมีหลากหลายครับก็จะเป็นอาหารทะเลสดหมดเลยครับสดใหม่ทุกวัน
ใช่ ค่ะ โหเซตใหญ่คือเวอร์วัง
มีกุ้งมังกรด้วยนะครับกุ้งมังกรใช่ถ้าเกิดกุ้งมังกรบางที่ถ้าสมมติไปทานก็อาจจะราคาค่อนข้างแพงแต่ที่ร้านเราก็เริ่มต้นที่สามร้อยบาทแค่นั้นเองครับกุ้งมังกรซึ่งสามารถหาทานได้ในกรุงเทพครับผม
ค่ะ นอกเหนือจากเซตที่เป็นปิ้งย่างตรงนี้แล้วยังมีจานพิเศษอันนี้ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเรียกว่าอะไรเอ่ย
อันนี้เรียกว่า seafood bomb ครับหรือว่าทะเลระเบิดนั่นเองครับผมนะครับซึ่งอันนี้จะผัดซอสที่ทางร้านออกแบบมาเอง
ค่ะ อื ม ค่ะ
ครับผมเป็นเป็นซอสสไตล์เม็กซิกันจะมีรสชาติแบบเผ็ดๆเข้มข้นหน่อย
อืม ร้านนี้ค่ะ เป็น Pet Friendly ใช่ไหมคะ ต้อนรับสุนัข
ถูกต้องครับผมก็ที่นี่ก็จะสบายๆครับก็ถ้าไม่ใช่อ่าถ้าสุนัขไม่ได้ดุมากหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ไม่ได้รบกวนโต๊ะข้างๆลูกค้าโต๊ะอื่นอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาครับ
ถ้าหลายๆคนค่ะฟังแล้วรู้สึกอยากมามายังไงคะร้านนี้
ครับ ที่ร้านเดินทางมาสะดวกครับเดินทางมาที่ซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดครับผมแล้วซอยหลักในลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดก็คือนาคนิวาสเราจะอยู่เยื้องกับซอยนาคนิวาสหนึ่งครับผม
ค่ะ นิ่งๆ มีจะปิ้งอะไรต่อดีนะ ว้าว ล้นนะล้น คือนางเข้าใจแล้วว่าโต๊ะเนี้ยเป็นอาหารของมีนางก็เลยลุกขึ้นมาแบบ ของมีนะของมีเขามาแค่เติมถ่าน ถ้าเขาไม่เติมถ่านเนี่ยไอ้หมดเนี่ยมีกินไม่ได้ เข้าใจไหมมีไม่อยากกินบาฟเหมือนหนู เข้าใจปะให้ให้สุกเถอะ ขอสุกขอสุก ตัวก็แค่เนี้ยทำกลางเมื่อกี้ดูกระจกมา ทีหลังถ้าจะมีแบบซีนปิ้งย่างหรือว่ามาร้านอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วยบอกมีก่อนนะคะ ดูด้วยว่าหน้ามันมากนะคะ แล้วจะบอกว่าถ้าจะเอาดอแบบนี้ก็ทีหลังก็ต้องบอกด้วยว่าเพราะว่าถ้าพัดลมมาเนี่ย ดูสภาพสิเห็นไหมมันไม่เป็นทรงเอาซะเลย ทีหลังจะได้รวบตึงมวยแบบมันแน่นพร้อมกินสุดๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบที่บังเสื้อเลอะด้วยเพราะใส่เสื้อขาวอีก อย่างมันไม่ match match อยู่อย่างเดียวคือมันฟินเวอร์ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับร้านอาหารที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยงในสัปดาห์นี้โอ้โห คอทะเลห้ามพลาดนะคุณขาบอกเลยค่ะว่าฟินระดับสิบมาทางผู้ปกครองและ แนะนำแล้วว่าต้อนรับสัตว์เลี้ยง จะอลาสกันก็พามาเกรทเดนก็มาได้จริงๆที่นี่ค่ะกริลยาร์ดลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
ขอขอบคุณ ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง พี อาร์ เอส Center Same Dog Different Care และ Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat ค่ะ
เสียดายจังเลยอ่ะคือวันนี้นิ่งๆถึงเวลานอนมีถ่ายดึกไปหน่อย ถ้าจริงๆแล้วนิ่งๆไม่พร้อมตั้งแต่แรกก็น่าจะบอกมีได้อ่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะลูก พอมีเนี่ยจะได้ไปรบกวนคุณดอสเจ้าของร้านมานั่งกินข้างๆมีแทนหนู เทปนี้มีจะได้ไม่ต้องรบกวนเลยลูกจริงๆขึ้นรถไหม รถเลยเนาะขึ้นรถเถอะ เปลี่ยนเปลี่ยน บอกบอกบอกเอาเจ้าของร้านมานั่งกินเดี๋ยวไม่มีใครนั่งกับพี่น้องเหงา ไม่ไม่ว่ากันเนาะสักเทปหนึ่ง สุขทางใจเข้าใจใช่ไหม <laughs>